สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ burst ของวินเซนต์นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับเราก็มาดูที่รายละเอียดตัวละครก่อนนะครับสำหรับรายละเอียดตัวละครเราก็มาเริ่มกันที่ชุด costume นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเดิมนะครับแล้วก็ชุด costume เนี่ยก็จะเป็นชุดตอนที่วินเซนต์เนี่ยอยู่ในกลุ่มเติร์กนะครับ ถ้าใครชอบชุดคอสก็ไปตำกันได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่เกาะลูฟิเนียหรือว่าเกาะฟ้านะครับสำหรับเกาะลูฟิเนียของตัววินเซนต์เนี่ยเป็นเกราะที่ให้ค่ากับตัวเองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ limit break อาวุธ เอฟ อาร์ แล้วก็อาวุธ burst เขียวแล้ว ผมก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะทำ damage สูงสุดของตัวเขาเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของวินเซนต์นะครับจะเป็น damage กายภาพระยะไกลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัว skill หนึ่งเนี่ยจะมีการโจมตีเป็นธาตุไฟนะครับส่วน skill สองจะเป็นการโจมตีด้วยธาตุสายฟ้านะครับ รู้สึกว่า skill อี เอ็กซ์ อ่ะไม่มีธาตุนะครับ ต่อมาเรามาดู sphere แนะนำนะครับสำหรับ sphere เนี่ยจะมีลูก A และลูก E นะครับสำหรับลูก A เนี่ยผมแนะนำเป็นประเภท เงื่อนไขนะครับโจมตีแพ้ธาตุเป็นอย่างเป็นอย่างแรกเลยนะครับเพราะว่าตัววินเซนต์เนี่ยมีการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟและธาตุสายฟ้าและตัวเขาเนี่ยก็มีการ buff ธาตุไฟและธาตุสายฟ้าให้ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขที่เหมาะกับวินเซนต์คือเงื่อนไขโจมตีแพ้ธาตุนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มี ลูกลูก sphere ที่เป็นเงื่อนไขโจมตีแพ้ธาตุเนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับที่เน้นค่า Attack เป็นหลักนะครับ ส่วนลูก E นะครับก็ เน้นไปที่เงื่อนไขแปะ debuff นะครับ ลูกที่แนะนำเนี่ยแน่นอนครับว่าต้องเป็นยัฟฟี่นะครับที่แปะ debuff แล้วเราจะได้ค่า Max Brave และค่า Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราสามารถใส่ลูกยัฟฟี่เนี่ยทั้งสองลูกได้เลยนะครับเพราะว่า sphere ยัฟฟี่สามารถใส่ซ้ำกันได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มียัฟฟี่เราก็ใส่ตัวอื่นได้นะครับเช่นอ่านี่ก็ได้นะครับคูควิสติสนะครับก็จะได้เป็นค่า Max Brave นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเงื่อนไขประเภทแปะ debuff อันนี้ก็เลือกใช้ได้ตามตามที่ตัวเองมีได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดคิดไม่ออกก็ปล่อยว่างไว้ก่อนได้นะครับสำหรับ sphere ต่อมาเรามาดูกันที่ เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ นะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ level นะครับ ถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ เอฟ อาร์ แล้วนะครับ แล้วก็มีสกิลอ่า Limit Break อาวุธ burst เขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้อัพที่ เลเวล สามสิบ เลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้อัพอ่าอาวุธ เอฟ อาร์ แล้วก็ยังไม่ได้อัพ Passive เอฟ อาร์ Echo เนี่ย อาจจะอัพแค่เลเวล สิบ หรือว่าไม่อัพก็ได้นะครับ อยู่ที่แต้มอัพตัวละครของแต่ละคนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำอาวุธ เอฟ อาร์ สามสิบ ไปแล้วเนี่ย ยังไงผมก็ยังแนะนำให้ให้ให้ทำที่เลเวล สามสิบ นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดไปนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ เอฟ อาร์ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อัพ Passive เอฟ อาร์ Echo นะครับ ก็อัพ สามสิบ ไปเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ต่อมาเป็น summon อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวนะครับ ก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ต่อมาเราก็มาดูคริสตัล passive แนะนำกันนะครับ ผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าคริสตัล passive ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เราสามารถเลือกใช้ตามสไตล์การเล่นของเราได้เลยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูที่รหัส A กันเลยนะครับสำหรับรหัส A ก็จะมี เอ หนึ่ง กับ เอ ห้า นะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะเน้นไปที่ เอ ห้า นะครับ เนื่องจากว่าตัววินเซนต์นะครับ การโจมตีของเขาเนี่ยจะไม่มีการเด้ง Brave คืนระหว่างการตีเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ เอ ห้า มากลบตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งความสามารถของ เอ ห้า ก็คือการเด้ง Brave คืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่เราตีเลือดไปแล้วนะครับ ยกเว้นฮิต อ่า ยกเว้นฮิตสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ส่วนรหัส U นะครับ ก็จะมี ยู หนึ่ง กับ ยู สี่ นะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่ ยู สี่ นะครับ เพราะว่าตัวสกิล หนึ่ง กับสกิล สอง ของวินเซนต์เนี่ยใช้ได้ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ถ้าเราใส่ ยู สี่ จะลดลงอย่างละ สอง เหลืออย่างละ แปด ครั้งนะครับ แต่แลกมากับการที่มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะทำการกดสกิล อี เอ็กซ์ ได้รัวๆนั่นเองนะครับ ซึ่งผมมองว่า วินเซนต์เนี่ยมันน่าใส่ ยู สี่ ในการสแปมสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ ส่วนรหัส D นะครับ อันนี้ก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะครับ สำหรับคริสตัล passive แนะนำก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาเริ่มดูรายละเอียดสกิลกันเลยนะครับสำหรับตัวสกิลหนึ่งกับสกิลสองนะครับ ก็จะมีเวอร์ชันธรรมดาและเวอร์ชันบวกนะครับ โดยที่เวอร์ชันบวกเนี่ยจะไม่แสดงตรงสกิลตรงนี้นะครับ แต่จะนับจาก debuff ตรงนี้เป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดมี debuff บนหัวกับเป้าหมายที่เราเลือกโจมตีเกิน สาม ช่องเมื่อไหร่นะครับ ตัวสกิลจะกลายเป็นเวอร์ชันบวกทันทีนะครับ ซึ่งความต่างเนี่ยก็ต่างกันแค่ค่าตีเกิน max Brave แค่อย่างเดียวนะครับ ที่เหลืออย่างอื่นก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ มาครับเราก็มาเริ่มกันที่ skill หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของเวอร์ชันบวกไปเลยนะครับสำหรับ skill หนึ่งเวอร์ชันบวกนะครับ จะทำการตี Brave หมู่สามฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสี่ครั้งสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟสี่ turn แล้วก็ debuff ลดค่า Int Brave หก turn นะครับส่วนตัววินเซนต์เองจะได้รับ buff ธาตุไฟนะครับจำนวนแปด turn นะครับพร้อมกับมี High Turn Rate หรือว่าเร่ง turn นั่นเองนะครับ สำหรับ buff ธาตุไฟเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือแค่ buff ธาตุไฟให้วินเซนต์แค่นั้นแหละครับ แต่ก็กินช่อง buff ไปหนึ่งช่องเลยนะครับ นี่นะฮะ มีแค่อย่างเดียวเลย สำหรับ skill สองผมก็จะพูดในส่วนของอ่าเวอร์ชันบวกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ skill สองเวอร์ชันบวกจะทำการตี Brave หมู่สามฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุสายฟ้านะครับจำนวนสี่ turn พร้อมกับแปะ debuff ลดค่า Attack นะครับจำนวนสอง turn นะครับส่วนตัววินเซนต์เองจะได้รับ buff ธาตุสายฟ้านะครับจำนวนแปด turn แล้วก็ buff เพิ่มค่า max Brave จำนวนแปด turn พร้อมกับมี High Turn Rate หรือว่าเร่ง turn นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ skill แอล ดี ก่อนนะครับ สำหรับ skill แอล ดี นะครับจะทำการตี Brave หมู่สี่ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดหมู่โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดห้าครั้งสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟและธาตุสายฟ้าจำนวนสี่ turn นะครับส่วนตัววินเซนต์เองจะได้รับ special buff นะครับจำนวนสิบสอง turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Special Buff กันก่อนนะครับ สำหรับตัว Special Buff นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Max Brave หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม เพิ่มค่า Overflow นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ มีผลของ Brave Poison หมู่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ monster ได้ turn มอนจะโดนลด Brave Poison สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อการได้ turn นะครับ แล้วก็อย่างที่ห้านะครับ เปิดใช้งานการโจมตีเสริมนะครับ ที่เห็นรูปซาตานเมื่อกี้นะครับสำหรับการโจมตีเสริมของซาตานเนี่ย อ่าจะทำการตี Brave ห้า ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะทำการตีเลือดทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ โดยที่จะต้อง combo กับตัว debuff นะครับ ถ้าเกิดมี monster ที่เราที่เราเลือกโจมตีเนี่ยมี debuff บนหัวเกิน สอง ช่องขึ้นไปตัวซาตานจะทำการโจมตีเสริมให้เรานะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มี debuff ก็จะไม่ตีเสริมให้นะครับ นี่นะฮะ สำหรับ skill หกสิบห้า นะครับ มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มระยะเวลา debuff นะครับ บวกไปอีก สอง turn นะครับ แล้วก็อย่างที่สอง เพิ่มค่า Overflow นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม เพิ่มค่า Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ skill อี เอ็กซ์ นะครับ จะทำการตี Brave หมู่ สี่ ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักนะครับ จะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff N นะครับจำนวน หก turn ส่วนตัววินเซนต์เองจะได้รับ buff I นะครับ แล้วก็ turn ต่อไปใช้ skill ฟรีนะครับ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ debuff N กันนะครับ สำหรับความสามารถของ debuff N นะครับ อันแรกเลยนะครับ ลดค่า Def นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง มีผลของ Zap นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยคิดจากค่า Max Brave ของตัวละครตัวนั้นนะครับ อย่างที่สาม เพิ่มค่า Brave Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่นะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ debuff อ่า N นะครับ ต่อมา skill เอฟ อาร์ นะครับ จะทำการตี Brave หมู่ หก ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้ง หลังจากนั้นนะครับ จะทำการแปะ debuff ลดค่า Int Brave ลดค่า Attack อ่า debuff แพ้ธาตุไฟ และ debuff แพ้ธาตุสายฟ้านะครับ จำนวน สี่ turn เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ เอฟ อาร์ Mode กับเงื่อนไขกันนะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ Mode นะครับ ก็มีเงื่อนไขว่า เมื่อเราทำการโจมตี monster ที่มี debuff อยู่บนหัวนะครับ เราจะได้ค่า สอง อย่างดังนี้ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สอง เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับ ก็มีทั้งหมด สอง เงื่อนไข เงื่อนไขที่ หนึ่ง เมื่อโจมตีแพ้ธาตุนะครับ จะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขที่ สอง เมื่อเราโจมตี monster ที่มี debuff บนหัวนะครับ จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง debuff นะครับ สูงสุดคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ debuff แปด ช่องนะครับ สำหรับความสามารถของ buff Burst นะครับ ก็มีผลให้กับปาร์ตี้แล้วก็ monster นะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ ในฝั่ง monster นะครับ monster จะโดนลดค่า Attack ค่า Max Brave ค่า Def และค่า Speed นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สอง เพิ่มค่า Brave Damage ฝั่งเรานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สาม เพิ่มค่า เอช พี Damage อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst ธรรมดา และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst เขียวนะครับ อย่างที่ สี่ เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst เขียว อย่างที่ ห้า เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อาวุธ burst เขียว และอย่างที่ หก นะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst เขียว สำหรับเงื่อนไขที่ หก อันนี้นะครับ เฉพาะวินเซนต์เท่านั้นนะครับ และอย่างที่ เจ็ด อย่างสุดท้ายนะครับ monster ไม่สามารถ buff ตัวเองได้นะครับ จนกว่า buff burst จะหมดนะครับ บอกได้แค่บอกได้คำเดียวว่าร่างนี้โคตรเท่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูน้องไอริสโจมตีนะครับ โจมตีแบบปกติเลยนะฮะ ได้แค่เงื่อนไขที่สองนะครับ เพราะว่าตัวน้องไอริสเนี่ยไม่มีการโจมตีแพ้ธาตุนะครับ ก็เลยได้แค่นี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ Call Ability นะครับ สำหรับใครที่ Limit Break อาวุธ อี เอ็กซ์ ครบแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ Passive ของ Skill อี เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อตัว Vincent ออกมาทำการโจมตีเนี่ย จะทำการแปะ debuff Skill อี เอ็กซ์ โดยทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ใส่ Passive ของ Skill อี เอ็กซ์ ก็จะไม่มี debuff ของ Skill อี เอ็กซ์ นะครับ สำหรับคอเงินนะครับ ไม่มี Special Effect นะครับ จะออกมาโจมตีพร้อมกับทำการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟกับ debuff ลดค่า Int Brave จำนวน สี่ turn นะครับ เห็นไหมครับว่าพอตัววินเซนต์ของผมเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีการแปะ debuff ลดอ่า debuff ของสกิล อี เอ็กซ์ ทันทีสี่ turn นะครับ สำหรับคอทองนะครับก็มี Special Effect ทั้งหมดสาม turn ความสามารถให้กับคนเรียกเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Attack และเพิ่มค่า Max Brave นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Overflow สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามเพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าเกิดออกมาโจมตีแล้วเนี่ยก็จะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟและ debuff แพ้ธาตุสายฟ้าสี่ turn นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของคอเงินและคอทองของวินเซนต์นะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นวินเซนต์เบื้องต้นนะครับ turn แรกของวินเซนต์เนี่ยต้องกดสกิล แอล ดี ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอา Special Buff นะครับ ที่เหลือก็เล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับสำหรับการเล่นวินเซนต์นะครับ เราจะต้องเอา Special Buff มาก่อนครับ เพื่อเอาความสามารถในการโจมตีเสริมของเขานะครับ ต่อมานะครับ เราก็ถ้าเกิดเป็นสกิลหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้แปะ debuff แพ้ธาตุไฟ แล้วก็ต่อระยะเวลา buff ธาตุไฟ พร้อมกับทำการเร่งเกจ อี เอ็กซ์ นะครับ ส่วนสกิลสอง เอาไว้แปะ debuff แพ้ธาตุสายฟ้า แล้วก็ต่อระยะต่อระยะเวลา buff ธาตุสายฟ้าตัวเองนะครับ พร้อมกับเร่งเกจ อี เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ ส่วนสกิล อี เอ็กซ์ ถ้าเกิดเต็มแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดได้เลยนะครับ ส่วนสกิล หกสิบห้า เนี่ยก็เล่นง่ายๆนะครับ ไม่ไม่ไม่ยากเลยนะครับ สำหรับสกิล หกสิบห้า เนี่ยก็เอาไว้ boost damage ให้ทั้งตัววินเซนต์แล้วก็ให้ทั้งปาร์ตี้นะครับ ส่วนสกิล แอล ดี นะครับก็เอาไว้ต่อระยะเวลาของ Special Buff นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแปะ debuff แพ้ธาตุไฟกับสายฟ้าคู่กัน เราก็สามารถกดสกิล แอล ดี ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงตัวสกิล แอล ดี เนี่ยมันใช้ได้ตั้งสี่ครั้งอยู่แล้วนะครับ เกมหนึ่งมันก็ไม่หมดหรอก ส่วนสกิล เอฟ อาร์ ก็เอาไว้ปั่นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน buff Burst buff Burst เนี่ยอันนี้แนะนำเลยนะครับว่าตัววินเซนต์เนี่ยไม่เหมาะกับการเปิด burst ใหญ่เองนะครับ เหมาะกับการเปิด burst เล็กแล้วยืนแจก buff burst ให้เพื่อนนะครับ ก็คือถ้าเกิดเจอมอนที่ buff ตัวเองบ่อย เราก็ให้วินเซนต์เนี่ยกด buff burst ได้เลยนะครับบอล monster ก็จะ buff ตัวเองไม่ได้แล้วนะครับ ที่เหลือเราสามารถเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ ส่วน ความสามารถของ เอฟ อาร์ เนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับว่าตัวละครที่เอามาอีกสองตัวเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีแพ้ธาตุหรือเปล่าถ้าเกิดมีความสามารถในการโจมตีแพ้ธาตุนะครับเราก็สามารถเล่นวินเซนต์ได้นะครับ อ่าหมายถึงว่าเล่น เอฟ อาร์ ของวินเซนต์นะครับเราจะได้ครบทุกเงื่อนไขนะครับถ้าเราไม่มีตัวโจมตีแพ้ธาตุก็จะเหมือนกับน้องไอริสที่โจมตีเมื่อกี้นะครับได้แค่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเล่นวินเซนต์ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวอาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ Burst ของวินเซนต์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
よそ見禁止だよ。シャット。行くよ。